คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราน่าจะได้ทราบเรื่องราวของหนุ่มวัยกลางคนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับชื่ออิจิคุระโมโตกินะครับที่เป็นแฟนคลับกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราแบบเข้าเส้นเลือดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่แอดมินของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับได้มีโอกาสเดินทางมาที่เมืองคาวาซากิฟรอนทาเร่เพื่อเตรียมงานในเรื่องของฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับอิจิคุระโมโตกินะครับก็ขับรถเดินทางจากกรุงโตเกียวนะครับมาที่เมืองคาวาซากิเพื่อที่จะหาวิธีติดต่อกับทีมงานของสโมสรกิเลนผยองของเราเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวนะครับถึงความรักความชื่นชอบสโมสรกิเลนผยองของเขาให้เราฟังนะครับซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็น่าจะได้ทราบเรื่องราวของเขาไปบ้างแล้วนะครับใน Facebook ของสโมสรที่ทางแอดมินได้มีการเขียนเรื่องราวพร้อมบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวลงให้กับแฟนคลับของเราได้ทราบกันซึ่งหลังจากนั้นนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ได้เดินทางมาแข่งขันกับสโมสรคาวาซากิฟรอนทาเร่ซึ่งอิจิคุระโมโตกินะครับก็ไม่พลาดที่จะตามเข้ามาเชียร์เข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองซึ่งเมื่อเรารู้นะครับว่าจะได้มีโอกาสเจอกับอิจิคุระโมโตกิอีกครั้งหนึ่งนะครับทางทีมงานทางแอดมินของเราก็ได้เซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าตัวนะครับโดยการที่นำชุดแข่งขันสโมสรกิเลนผยองพร้อมลายเซ็นของขุนพล SCG Muangthong United ของเราทั้งทีมนะฮะมามอบให้กับมิสเตอร์อิจิคุระโมโตกิหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันนะครับซึ่งคุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าแค่ชุดแข่งขันชุดเดียวพร้อมลายเซ็นเนี่ยมันคือคุณค่าทางจิตใจของอิจิคุระโมโตกิมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ให้เขาแนะนำตัวหน่อยครับ
自己紹介お願いします。
あ、市倉元樹です。
市倉元樹。
ครับเป็นคนเมืองอะไรครับ
まあ、出身地はどちらですか？
僕は東京です。
อยู่ที่โตเกียวเลยครับ
ครับ ทำไมเขาถึงชอบเมืองทองยูไนเต็ดครับ
まずเมืองทองが好きになりましたか？
僕が最初に買ったユニフォームがモラントンで、ずっとモラントンを追いかけてきて、すっごい好きになったんですよ。
ก็คือ ยูนิฟอร์มแรกที่เขาซื้อก็คือเสื้อของเมืองทอง
อืม
ที่เขาสามารถหาได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยตามทีมเมืองทองมาตลอดเวลา
อืม แล้ววันนี้เขามาเชียร์เมืองทองเอาอุปกรณ์เชียร์อะไรมาบ้างครับ
今日は何をもって応援するために来たんですか？
อืม
今日は同じファンのタイ人の人と
はい。
話し合って、僕が太鼓、ドラムを入手して、
はい。はい。
それで持ってって叩いて、
ก็คือวัน
でも10分ぐらいでもうちょっと疲れちゃったんで帰りましたけど。
<laughs> วันนี้เอากองมาครับถือว่าคือถึงจะเอากองใหญ่มานะครับแต่ก็ตีได้แค่10
อืม
นาทีก็พังแล้วครับ
รู้เป็นไงบ้างวันนี้ถึงแพ้แล้วเขารู้สึกไงบ้าง
今日は、チームは負けたんですけど、どういうご感想ですか？
はい。
たまたま一緒でよかったです。
まあ疲れもあるんだろうと思うし、まあリーグ戦も連敗中だから、まあしょうがないかなと思いましたけど。
ก็ถือว่าเราก็เป็นน้องใหม่ใน AFC นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่แพ้ก็ถือว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ก็เสียดายนิดหน่อย
อืม
もうちょっとやってくれると思ったんですけど、まあしょうがないですね。それは。
แต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ครับ
อืมได้เจอกับแฟนบอลเมืองทองวันนี้เยอะแยะเลยเป็นไงบ้างมีใครทักทายอะไรเขาบ้าง
タイ人のファンが会ってたんじゃないですか。どういうタイ人が対応されてるんですか。
いや、今日は一緒に応援してて、別に話はしなかったので、
ええ。
ただ、いろんな人が、まあ、僕がの、Facebook に載ったので、プレゼントをくれたりとか、本当によくしてくれました。
ก็คือวันนี้เนี่ยถือว่าในช่วงที่โชว์อะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับแฟนบอลมากมายนัก แต่ว่าหลายคนเนี่ยที่เห็นเขาใน Facebook เนี่ยก็เอาของฝากต่างๆมาฝากเขาเขาก็ค่อนข้างดีใจมาก
อืม วันนี้เขาได้เสื้อพร้อมลายเซ็นของนักเตะเมืองทองทุกคนด้วยโดยได้รับมอบจาก
อืม
ท่านประธานสโมสรแล้วก็นาโออากิอาโอยามะเขารู้สึกไงบ้างครับ
今日はユニフォームを、まあ、皆さんの選手をサインもらってて、まあ、プレジデントからもらっててたんじゃないですか。
はい。
どういうご感想ですか。
いや、もう今日は、ちょっと夢のようで震えました。
วันนี้ก็เสมือนว่าเขาตอบง่ายๆสั้นๆว่าเหมือนฝันเขาเป็นจริงครับ
อืม คำถามสุดท้ายแล้วมีอะไรที่เขาอยาก พูดถึงแฟนบอลเมืองทอง แล้วก็ คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปเชียร์เมืองทองที่สนามไหมครับ
最後なんですけど、なんか一言お願いします。まあ、将来的にも、なんかタイで、行きますか、
はい。もちろんですね。
応援のために。
もちろんです。今日一緒に日本人の友達とも話してたんですけど、次は SCG スタジアム行ってみんなで応援しようという話をしてました。
อืม นะครับก็วันนี้นะครับที่เขาเจอแฟนบอลที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับหลายๆคนเขาก็ได้คุยกัน สถานีต่อไปที่เขาจะไปเชียร์เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นละทุกคนจะไปที่ SCG Stadium อย่างแน่นอน
อืม ขอบคุณครับ พูดเป็นภาษาไทยหน่อย
จะนะครับไทย
สวัสดีครับผมชื่อโมโตกิครับよろしくお願いします。
ฝากเนื้อฝากตัว
これからもムアント日本でも応援してますんで、よろしくお願いします。
ยังไงก็จะเชียร์เมืองทองอยู่แม้จะอยู่ญี่ปุ่นก็ตามนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
นี่คือเรื่องราวประทับใจของแฟนคลับสโมสรกิเลนผยองของเราที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ถึงประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีสโมสรเจลีกให้เขาเลือกเชียร์มากมายเลย แต่ว่าเจ้าตัวกลับเลือกที่จะชื่นชอบ และตามติดสโมสร SCG Muangthong United ของเรานะครับ โดยผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆของทางสโมสร และก็รอเวลานะครับที่จะได้มีโอกาสชม ทีมรักทีมโปรดของเขาแบบติดขอบสนาม นี่คือหนึ่งใน story ที่น่าจดจำของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับ ก็หวังว่า รถเล็กๆคันหนึ่งที่วิ่งไปทั่วเมืองโตเกียวนะครับแถมมีสติ๊กเกอร์ของสโมสรกิเลนผยองของเราและอุปกรณ์การเชียร์ต่างๆของสโมสรกิเลนผยองของเราเต็มรถเนี่ยจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนบอลชาวญี่ปุ่นได้รู้จักสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเพิ่มมากขึ้นตามความต้องการของมิสเตอร์อิจิคุระโมโตกินั่นเองนะครับต้องบอกว่านี่คือแฟนคลับพันธุ์แท้ชาวญี่ปุ่นที่สุดยอดมากๆเลยล่ะครับขอบคุณนะครับที่มาเติมเต็มให้กับ story หนึ่งของสโมสรกิเลนผยองของเราได้มีโอกาสพูดคุยผ่านไปยังกองเชียร์รุ่นหลังๆอีกนานแสนนานเลยล่ะครับคุณสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับอิจิคุระโมโตกิครับ